ระหว่างชาไทยกับทุเรียนค่ะ
หอมชา ชอบชาไทยมากกว่าค่ะ ทุเรียนมันจะแบบหวานโดดเลยอะค่ะ ถ้าเป็นไอติมโบราณอะ
ชาไทยกับเผือกคุณปื้มเลือกอะไรคะ
พี่ชอบกินชาไทยแบบมากๆอะ
ระหว่างชาไทยกับลอดช่องค่ะ
ชอบลอดช่องค่ะไม่สังเกตดูจากการที่พี่กินได้เลย อันนี้มันสั้นกว่า คือแบบชอบที่มันมีแบบ texture ของเนื้อลอดช่องให้เคี้ยวอะ
แล้วระหว่างลอดช่องกับถั่วดำชอบอันไหนคะ
ชอบลอดช่องค่ะ
แล้วถั่วดำชอบไหมคะ
ชอบแต่ว่าชอบน้อยกว่า
ระหว่างลอดช่องกับมะนาวค่ะ
ชอบลอดช่อง คือชอบหวานอะไม่ชอบเปรี้ยว
ระหว่างลอดช่องกับช็อกโกแลตค่ะ
ลอดช่องค่ะ อุ้ยช็อกโกแลตว่ะอุ้ยเลือกไม่ได้อะมันนัวสองอันเลยอะชอบลอดช่องก็ได้
แล้วระหว่างลอดช่องกับกะทิค่ะ
ลอดช่องค่ะ ไอติมโบราณในใจของปื้มคือลอดช่องค่ะทุกคน ทุกคนไปหาลองนะคะ คือแบบดีมาก
กินเยอะขนาดนี้คุณปื้มไม่เสียวฟันเหรอคะ
ไม่เสียวตั้งแต่พี่ใช้ยาสีฟันของตัวเองอ่ะพี่ไม่เสียวฟันเลยอ่ะมันช่วยลดอาการเสียวฟันได้ดีมากตัวเนี้ยเพราะแบบมันทำจากสมุนไพรแล้วก็ผงถ่าน charcoal ค่ะใครที่มีอาการเสียวฟันอ่ะลองได้ทุกคนตอนนี้มันมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนอกจากมันช่วยเรื่องเสียวฟันมันยังช่วยเรื่องกลิ่นปากมีฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุทุกคนไปตำนะคะ